น้ำตกต้มจืดต้มยำเย็นตาโฟน้ำตก
ไม่มีเนื้อนะ
ไม่มีค่ะ นั่งเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ40 ปีแล้วค่ะป้ารวยค่ะทีแรกขายเข็นขายเข็นรถขายแล้วมาตอนหลังก็มาตั้งตรงหน้าโรงเรียนแล้วก็มาย้ายมาอยู่หน้าวัดเนี่ยค่ะเย็นนี้ใช่ไหม
โอ้ก่อน
ถ้าไปนั่นโต๊ะนู้นจะสบายกว่า โอ้เนี่ยร้านวัดเนี่ยเต็มหมดเลยรถจอดกันไปมาขอหวย
มา
มันตามแท้ใครจะนับถือนะก็อยู่ที่เนี่ย ขนาดหยิบให้เขาทูบ3ตู้ตรงๆ
บางคนเขาไม่รู้ไงแต่นี้พอเพจลงคนเขาก็รู้มาไหว้หลวงพ่อด้วยหลวงพ่อที่นี่ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำริดศักดิ์สิทธิ์มาก
ไม่ขอเรื่องอะไรเนี่ย
ขออะไรได้ทั้งนั้น เรื่องจริงหลวงพ่อเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วขนลุกป้าเนี่ยรอดตายก็ได้หลวงพ่อ
ครับ
ไม่ไกลค่ะเดี๋ยวออกตรงเนี้ยเลี้ยวขึ้นไปหน่อยเดียว
เลยโรงเรียนเนี่ย
ขับรถไปได้ใช่ไหม
ได้
เลี้ยวขวาไปทางนี้
เดี๋ยวฝาก
ป้าก็ขายทีแรกก็ป้าก็ขายที่นั่นน่ะป้าขายคืนหนึ่งคนมาทีละหมื่น
โอ้ขายได้คืนละหมื่น
หมื่นสมัยก่อนไม่ใช่น้อยนะ20 กว่าปีอ่ะเนี่ยหม้อมันรั่วไปแต่ธรรมดาหม้อใหญ่กว่านี้กำลังไปทำอยู่ยังไม่เสร็จ
ขายจนหม้อรั่วเลยฮะ
โหป้า3 ใบไปแล้ว ยังไม่รวยเลย
ตั้งแต่มายังไม่เห็นหยุดเลยอ่ะ
จ้ะ กันอย่างนี้เนี่ยป้ารวยวัดอมฤตแม่น้ำน้อย
แม่น
7 โมงเช้าก็เปิด